สำหรับคลิปชุดนี้เป็นแบบฝึกหัดลอการิทึมชุดที่2ซึ่งเป็นการจัดรูปอย่างง่ายของล็อกซึ่งเราต้องนำคุณสมบัติของล็อกทั้ง 11 ข้อมาใช้เชิญเลยครับ การหารูปอย่างง่ายของล็อกในข้อนี้เราจะใช้สมบัติที่ว่าล็อก m ฐาน n เท่ากับล็อก m ฐาน a หารด้วยล็อก n ฐาน a สังเกตว่าฐานที่เราตั้งขึ้นมาใหม่นะครับทั้งบนหรือล่างหรือทั้งเศษและส่วนจะต้องเหมือนกันนะครับสำหรับข้อนี้ขอใช้เป็นฐาน 10 นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนได้เป็นล็อก 4 ส่วนล็อก 2 ล็อกฐาน 10 เราไม่นิยมเขียนฐานนะครับ ต่อไปก้อนต่อไปเขียนได้เป็นล็อก 6 ฐานส่วนด้วยล็อก 4 คูณด้วยล็อก 32 ส่วนด้วยล็อก 6 ตัดทอนส่วนที่ตัดทอนกันได้ก่อนนะครับล็อก 4 ตัดกับล็อก 4 ล็อก 6 ตัดกับล็อก 6 ต่อไปเราไปสังเกตจำนวนนี้ 32 นะครับได้จาก 2 คูณกัน 5 ตัวหรือ 2 ยกกำลัง 5 นะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือจะเป็นล็อก 2 ยกกำลัง 5 ส่วนด้วยล็อก 2 ล็อกของเลขยกกำลังนะครับคุณสมบัติของมันก็เท่ากับกำลังคูณด้วยล็อกก็เป็น 5 ล็อก 2 ส่วนด้วยล็อก 2 ตัดทอนอีกหนึ่งครั้งเหลือเพียง 5 นะครับอันนี้คือคำตอบข้อนี้ครับการหารูปอย่างง่ายในข้อนี้เราจะใช้สมบัติที่ว่าล็อก m ฐาน n เท่ากับล็อก m ฐาน a ส่วนด้วย ล็อก n ฐาน a สังเกตนะครับ ฐานต้องเท่ากัน และ n ต้องไม่เป็น1นะครับสำหรับการใช้สมบัติของล็อกในข้อนี้ เราก็ มาจัดการ โจทย์ของเรา ก็แรกได้ล็อก5ส่วนด้วยล็อก10ขอเปลี่ยนเป็นล็อกฐาน10นะครับล็อกฐาน10เราไม่นิยมเขียนฐานของมัน ก้อนที่2ก็เป็นล็อก2ส่วนด้วยล็อก5ก้อนที่3ก็เป็นล็อก1ส่วน3ส่วนด้วยล็อก2ก้อนสุดท้ายเป็นล็อก10ส่วนด้วย ล็อก1ส่วน3เสร็จแล้วเราก็ตัดทอน ก้อนแรก ก้อนที่2ก้อนที่3ก้อนที่4เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ1ครับ การหารูปอย่างง่ายในข้อนี้สมบัติของล็อก ที่เราต้องนำมาใช้ ก็คือ ล็อกของเลขยกกำลัง นะครับ เท่ากับ กำลัง คูณล็อก นะครับสมบัติข้อที่2นะครับถ้าฐานเป็นเลขยกกำลังเราต้องย้ายมาหารเช่น ล็อก อะไรดี ล็อก m a ยกกำลัง n นะครับ จะกลายเป็น1ส่วน n ล็อก m ฐาน a นะครับเช่นนี้นะครับ มาดูข้อนี้ พจน์แรกเราจะได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวอีกนิดนึง นะครับ มาดู 81 125 81 27 64 คืออะไร 81 ก็คือ 3 ยกกำลัง 4 125 ก็คือ 5 ยกกำลัง 3 อันนี้เป็น 3 ยกกำลัง 4 27 นี้ก็คือ 3 ยกกำลัง 3 64 ก็คือ 2 ยกกำลัง 6 1 ส่วน 2 ข้อนี้ก็คือ 2 ยกกำลังลบ 1นะครับ เอามา ข้อแรกก็จะเป็นล็อก 3 ยกกำลัง 4 ฐาน 3 ก้อนที่ 2 ก็จะเป็นล็อก 5 ยกกำลัง 3 ฐาน 5 ก้อนที่ 3 จะกลายเป็น ล็อก 3 ยกกำลัง 4 ฐานด้วย 3 ยกกำลัง 3นะครับ คูณด้วย ล็อก 2 ยกกำลัง 6 ฐาน 2 ยกกำลังลบ 1ก้อนแรก ล็อกของเลขยกกำลังเท่ากับกำลังคูณล็อก ก็กลายเป็น 4 ล็อก 3 ฐาน 3 คูณด้วย 3 ล็อก 5 ฐาน 5 บวกด้วย 4 ส่วน 3 ล็อก 3 ฐาน 3 นะครับ 4 เราย้ายมาเป็นตัวคูณ นะครับ เลขยกกำลังของฐานเราย้ายมาเป็นตัวหาร ต่อไป คูณด้วย 6 ส่วนด้วยลบ 1 ล็อก 2 ฐาน 2 นะครับ ล็อก a ฐาน a ได้ 1 ลำดับต่อไปเราก็ตัดทอนเลข นะครับล็อก3ฐาน3ได้1ล็อก5ฐาน5ได้1ล็อก3ฐาน3ได้1ล็อก2ฐาน2ได้1ตัวเลขที่เหลือก็จะเป็น4คูณ3บวกด้วย4ส่วน3คูณด้วยลบ6ตัดทอนนิดนึง3 1 3 3 2ก็จะกลายเป็น12ลบด้วย8คำตอบสุดท้ายก็คือ4ครับ การหารูปอย่างง่ายในข้อนี้สมบัติของล็อกที่เราต้องนำมาใช้ ล็อก m ฐาน n เท่ากับล็อก m ฐาน a ส่วนด้วยล็อก n ฐาน a นะครับ a ต้องไม่เท่ากับ1นะครับ ข้างล่างข้างบนต้องเท่ากัน ครับสำหรับข้อนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึง มันจะเป็นการตัดทอนต่อเนื่อง ให้สังเกตให้ดี ว่าพจน์ไหนตัดกับพจน์ไหนแล้วมันจะเหลือพจน์อะไร นะครับรูปแบบนี้เราเรียกว่าเทโลสโคปิกคือการตัดทอนต่อเนื่อง ก็แรกเลย ได้ล็อก3ส่วนล็อก2เป็นล็อกฐานแปลงเป็นล็อกฐาน10นะครับเราไม่นิยมเขียนฐานมัน ก้อนที่2กลายเป็น ล็อก4ฐาน3ล็อก4ส่วนด้วย ล็อก3คูณด้วย ล็อก5ส่วน ล็อก4นะครับคูณด้วย รูปแบบอย่างนี้ต่อไปจนพจน์สุดท้ายเป็นล็อก256ส่วน ล็อก255นะครับสังเกตการตัดทอนให้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือก็คือ ส่วนพจน์แรกกับเศษพจน์สุดท้ายเศษพจน์สุดท้ายก็คือ ล็อก256ส่วนพจน์แรกก็คือล็อก2 256ก็คือ2ยกกำลัง8 ล็อกของเลขยกกำลัง เท่ากับกำลังคูณล็อกดึงกำลังมาไว้ข้างนอก ตัดทอนครับ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือ 8 ครับ การหารูปอย่างง่ายในข้อนี้สมบัติของล็อก ที่เราต้องนำมาใช้ ข้อแรกล็อกของเลขยกกำลัง ล็อกของเลขยกกำลังเท่ากับกำลังคูณล็อก n ต่อไป ล็อกของผลคูณเท่ากับผลบวกของล็อก รูปแบบนี้ นะครับ มีแค่นี้สำหรับข้อนี้สมบัติของล็อกที่เราต้องนำมาใช้ มาดูตัวเลข นะครับ625 625ก็คือ5ยกกำลัง4 343ก็คือ900 9คูณ100ก็คือ270เท่ากับ27คูณ10 27ก็คือ3ยกกำลัง3นะครับเดี๋ยวเราจะนำไปใช้ <coughs> ก้อนแรกก็ได้ล็อก5ยกกำลัง4ฐาน5คูณ ล็อก7ยกกำลัง3ฐาน7บวก2วงเล็บ ก้อนสุดท้าย ล็อก 3ยกกำลัง3ฐาน3บวกล็อก10ฐาน3ล็อกของเลขยกกำลังเท่ากับกำลังคูณล็อกดึง4ลงมา เหลือล็อก5ฐาน5คูณกับดึง3ลงมา เหลือล็อก7ฐาน7บวก2ไว้ข้างนอกก่อน2ล็อก3ฐาน3บวก2ล็อก10ฐาน3ลบ4 3ล็อก3ฐาน3บวก ล็อก10ฐาน3ต่อไปล็อก5ฐาน5ได้1ล็อก7ฐาน7ได้1ล็อก3ฐาน3ได้1จัดการตัวเลข ชุดแรกได้4คูณ3ชุดต่อไปได้ บวกด้วย2วงเล็บ2บวก2ล็อก10ฐาน3ลบด้วย4ตรงนี้อีกก้อนหนึ่งได้1ก็เหลือ3บวกด้วยล็อก10ฐาน3แจกแจงไปอีกครั้งหนึ่งก้อนแรกได้12บวกแจกแจงเข้าไปได้4แจกแจงเข้าไปได้4ล็อก10ฐาน3เครื่องหมายเป็นบวก แจกแจงเข้าไปเป็นลบ12แจกแจงเข้าไปเป็นลบ4ล็อก10ฐาน3เสร็จแล้วตัดทอนตัวเลข ใครตัดทอนกันได้บ้าง ก้อนนี้ตัดทอนกันได้ ก้อนนี้ตัดทอนกันได้ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือ4ครับ คือคำตอบสุดท้าย ท้ายคลิปครับ อยากให้เด็กๆทุกคนหันมาสนใจเรียนคณิตศาสตร์ เนื่องจากคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่เช้าจนเย็นตั้งแต่เกิดจนตาย ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขและสนุกในการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ขาดไม่ได้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ